3 4
โอเค และขณะนี้นะผมก็อยู่กับคุณชายเชษฐา
อะไรนะ
คุณชายเชษฐา
ครับ
ขณะนี้เราก็ มีโปรเจกต์จากห้อง 15/12 ของโรงเรียนลมศักดิ์วิทยาคมนะ ก็มาเล่นดนตรีเพื่อการกุศลเอาตังค์บริจาค นี่นะจากการเปิดหมวกไป ให้น้องๆที่โรงเรียนบนเขาที่กันดารหน่อย เรียกได้ว่า สมทบทุน อุปกรณ์การเรียนต่างๆ ที่น้องเขาขาดกัน
นะครับ แล้วก็ไปซ่อมอาคารให้เขา
ซ่อมอาคารจากภัยแผ่นดินไหว
เป็นปล่องเป็นปล่องเขาอยู่บนเขาไม่ถึงสึนามิไม่ถึง
เสียนะ นึกว่ามีสึนามิ
<laughs> มันเป็นปล่องอะพื้นเป็นปล่อง
แล้ว พื้นมันลุนั่นเอง มันหลุบลงไป ให้ตายเลย
เด็กตกนะ สงสารน้องเขานะ
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่กีตาร์โปร่งไม่มี แท็กหรือปิกอัพที่เอามาใช้เก็บเสียงรับเสียงจากสายเราเอาเข้าแอม ตัวนั้นแอมน้อยนั่น ซูมเข้าไปก็เห็นแต่ขาอ่อน
ไอแลนด์พาเที่ยวภาคอะไรภาค10
แลนพาเที่ยวภาคอะไรไม่รู้
อันนี้ภาคอะไรแล้วเนี่ย
ภาค 7บ้าง มันมืดไปหน่อยนะนั่งตรงนี้
10แล้วเนี่ยเป็น10แล้วเนี่ย
ฮะ
เป็น10แล้ว หลายภาคแล้วเนี่ย
เปิดแฟลชก็กลัวเขาจะแสบตากัน
แต่มันมืดอยากเปิดมากเลย เรามารู้จักกันเราไปข้างหน้าดีกว่านะครับไปดูว่ามีใครบ้าง
ทางไหน ดูหน้าตาเพื่อนเราดีกว่า วันนี้แหนดนะฮะ
โทรหาปานอยู่
นี่เนี่ย
เขาชื่อแหนด
<laughs>
นี่ก็ผู้ที่มีน้ำใจก็ได้ทำการบริจาคไป นี่ก็หน้าตาผู้ถือกล่องบริจาค
สวยมากค่ะ
โอ
อ๋อ้สวยในที่มืดนะ
ส่วน
เรียกในที่ ในแบบสวยในแบบที่ว่าตอนกลางวันก็หาไม่เจอทีเดียว
นี่นักร้องชายนะ
ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน
นี่นักร้องชายประจำ เขามี ความ
ที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา
น้ำเสียงที่อ่ อนละมุนนุ่มลึกที
บอกกับฉันขอร้องสักครั้งแต่ว่าที่มัน
เดียวเชียวนะ ในแบบที่ว่าฟังแล้ว ซึ้งกินใจ นี่เรามาดูรูปโปสเตอร์ที่เขาทำมา
พี่ท็อปแลนด์พูดเลยค่ะ
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเลย
บังนะ
ก็เป็นประมาณว่าภาพเด็กๆที่
Test
โรงเรียน
test test
เราจะ
เฮ้ย
ช่วย
เอาใหม่นะ เฝ้าถาม
แม่งไม่มีไมค์สัตว์ ฝั่งนั้นแม่งยังมีไมค์อยู่
เริ่มบริจาคให้โรงเรียนบ้านสำม่วงน้ำหนาวนะคะ
ใช่ที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา
โรงเรียนอะไรนะครับ
บริจาคได้หมดค่ะสิ่งของทุกอย่าง
บอกกับฉัน
โรงเรียนบ้าน
ค่ะเราจะไปอา
ขอร้องสักครั้งแต่ว่าที่ไม่
ตำม่วง
ซ่อมแซมบำรุงรักษาอาคารที่น้องเขาเรียนอยู่
ถามก็มีเหมือนกัน ก็
ซ้ำนะครับ
นะคะ
แปลกใจ
ซ้ำ
ตำโอ้ยตำม่วง
ท่ามกลางหยดฝนโปรยไปเขาก็ถามฉันสุขไหม
ฟังบทเพลง
ลอง หยิบร่มในมือสักครั้กหนึ่ง
ฟังบทเพลงดีกว่า
และเงยหน้ามองวันเวลา มองหยดน้ำที่มันกระทบตายังเปียก
อะไรครับ
และ
อยู่ใช่ไหม
อะไรครับ
ที่ไม่มีฝน
เอ้า ไหนไปไหนนะ
นี่ก็มะขามหวาน
ไม่มีอะไรแน่นอน
มะขาม เป็นมะขามที่
จะมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วฟ้าสว่า
เรียกเลยชนิดที่ว่า มัน ปูแจนะ
ง
นึกว่ากินได้นะกินไม่ได้นะนี่
อาจจะ
ก็กินไม่ได้
จะเป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้น
เม็ดละ 20
ที่เคยเดินทางตามหามานาน ได้แค่ไหนอยู่แค่นี้เอ
นี่คือผู้ที่มาถ่ายรูป
ง
อ๋อนี่ก็ นักท่องเที่ยวอาจจะต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดก็เข้ามาแวะถ่ายรูป นี่ก็เป็นการบังคับให้เขาบริจาค
โรงเรียนซำม่วงที่น้ำหนาวค่ะ
เป็นการบังคับเป็นวิธีทางเดียวที่จะได้ตังค์นะแล้ววันนี้ที่เกะกะ
ไป
บังคับกัน
กับความรุนแรงมันไม่แค่และไม่หวัง ไม่มีคนชิงชา ไม่มองไม่ฟัง
โอ้ดูนั่นสิโอ้
และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา
ไอ้ อ้วนแม่งเอาไอ้เฮียนั้นมาจากไหนนะ
ไอ้นี่นะไอ้นี่นี่
เธอบอกคงไม่รู้จัก
มันมาจากไหนนะ นายสองคนนั่งทำหาอะไรกันเนี่ย
เขารักกันให้อภัยเธอไม่เมา
นายสองคนนั่งทำหาอะไรกันอยู่เนี่ย
มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจ
วิชาน
ยังด
เฮ้ยวิชาน
ี คนที่
นายจะ
ไม่มีค่า
นั่งนิ่งทำบ้าอะไร
ไม่รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ
วิชาน วิชาน
จะมาจากไหน
ไม่รู้จะทำอะไรได้กู
รักแท้หัวใจอย่างเธอ
วิชาน วิชาน
เมื่อไรที่เพลอ
นั่นมันชื่อพ่อเขา
นึกว่าเธออยู่ในฝัน
มันคือชื่อพ่อเขา
ผมถือว่าแล้วทำไมเขาไม่หัน
ยังมีเธอ รักแท้ที่เคยสอหา
ก็จะมุดมา
มานาน
ทักทายกับเรา
วันนี้เป็นไงเป็น
ทักทายอยู่ไหนวะมือ
ถ่ายพิชานนุ่น
กันก็รักเธอ
มือ
ทักทายจับมือ
อยากจะรู้ว่า
ดิ
ให้มันเข้ากล้องด้วยโอเค
ฉันรัก
เนี่ย
โอเค
แต่อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง
เขาก็มาในสไตล์ของเขานะเขามีลุคประจำตัวของเขาอยู่เรียกได้ว่า
ว่าเรื่องจริงหรือฉันเบลอ
ชาวล็อกหรือ
ตอนนี้ยังพอทำใจ
พวก ทำแสงหน่อย
เออ
ที่ได้เจ
ยืน
โอเคโอเคเห็นชัดแล้ว
อ ที่ฝันที่ละเมอ
นาฬิกานาฬิกา
ยังไม่จริง
ไอ้เนี่ย ใช่เว้ย
ยังรอฉันไหม
ซิปเขาจะชอบรูดลง
ก็
โอ้
รักแท้
จะ
เขาใช้อะไรเนี่ย
หัวใจอย่างเธอ
ให้ตายสินะมัน
เมื่อไรที่เผลอ
แพงกว่าช้างดาวแค่5 บาทเอง
ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน
โอ้
ยังมีเธอ
ถูกกว่าช้างดาวหน่อย
ไม่เลิกกันอีกเหรอ
รักแท้ที่เคยสอหา
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
มันนาน
นี่นะ
วันนี้เป็นไงเป็น
นี่คือหนังสือ
มิวสิกแก๊ง
กันที่รักเธอ
สุดยอดเพลงฮิตก่อนใคร
ผมไปถ่ายวิชาญ
ไม่เคยรู้ว่าฉันรักแต่
ที่จริงฮะ วิชา
วิชาญ
อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง
วิชาญ เรียก นายนิ่งเลย
วิชาญ
เรื่องจริงหรือฉันฝัน
นายจะทำเป็นเมินเฉยกับฉันอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮะ
ตอนนี้ยังพอทำใจ
ให้ตายสิฉันเป็นเพื่อนนายนะ
ที่ได้เจอ
พี่ชายหันมาหน่อยสิ ฉันรอนานแล้วนะ
ที่ฝันที่ละเมอมันไม่จริง
วิชาญ
มันดอมาดู cover รอบชิงชนะเลิศ
โอ้นานนะ
cover รอบชิงแล้วเนี่ย
อ้าววันนี้มี cover รอบ
โอ้
เฮ้ยมันไม่ดูมันอยู่ไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้
มันไปทำเฮี้ยอะไรในนี้วะ
ฉันว่านะอีเสื้อแดงต้องมาแน่เลย
สาวๆสวยๆกับหนุ่มๆนั้นเป็นของคู่กันนะแต่
เฮ้ยมันนุ่มๆมันอยู่ข้างในแทนสาวๆ
บางทีวง cover มันก็ไม่ใช่สาวแท้ไปซะทั้งหมดนะ เราก็ต้องวิเคราะห์กันดีๆ
เดิน
ก็มีหนุ่มๆปนอยู่บ้างอะนะ
แล้วก็ที่เดินอยู่นี่นะดูเลยมันสาวเกย์แม่ไม้ทั้งหลาย
เฮ้ยคนนั้นใช่ เวนเฮ้ยไม่ใช่เวน
ฮะ
เอ้า
แลนผู้ชายคนนั้นใช่ที่อะไรนะ
ไหน
ที่นั่งอยู่ข้างพี่อ้อมอ่ะ
ไหนวะ
เป็ก
อะไรต้องแต่งต้องแต่งอยู่เนี่ย
เอาไม่ใช่จิ๊บจูเนียร์อะไรนะใช่ไหม
เสียงอะไรมันออกไปไงวะ
จูเนียร์ขาว เป็ก
คุยกันเรื่องส่วนตัวทำไมเนี่ยออกไหม
อุ้ยออกสื่อว่าตายแล้ว
ออก ลืมไปชิบหายพอดี
ชิบหายแล้วมึง cancel สิ
ฮะ
เอ้ย
ส่งอาชีวะมั่ง
เราจะเดินไปดูของไหม
เดี๋ยวเอาเราก็พักแค่นี้ก่อนดีกว่าขี้เกียจอัพคลิปเยอะ
ยา7 นาทีแล้วเนี่ยขี้เกียจ
โอเคติดตาม
วันนี้มันเกิดสตีฟน้องเว้ย
เอาละ
เฮ้ยจริงเหรอ
บอกว่า บักแน็กควรเล่นร้านชา
ปิดชาเลี้ยงเลยทีเดียวนะ
โอ้
ปิดชาเลี้ยง
โอ้
ตาย
เล่นจนชาปิดอ่ะ
โอ้
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาเดินงานนี้หรือเปล่าถ้าเขามา
เล่นจนชนิดที่ว่าเนี่ยทุกคนนี่
ทำรายการ
ล้มเลิกสถิติ
ที่มาเป็นเกมเลยทีเดียวนะเล่น
โอ้
โอ้ อะไรเนี่ยไปไหนเนี่ย
อย่าถ่ายเราเราเป็นซุปเปอร์แมน
กระปอม
กระป๋อม <laughs> ชื่อกระป๋อม
อะตอม
อะตอมอะตอมไม่ได้กระป๋อมนะ
เราจะพักไหมครับเนี่ย
อันนี้ น้องสตีฟายนี่เล่นชนิดที่ว่านะ ไม่หลับไม่นอนเลยทีเดียวนะ
เขามาที่นี่ก็คงเราจะอาจจะจัดเซอร์ไพรส์ให้เขาชุดใหญ่
เออ
เลยทีเดียว
เออนะ
ใต้สะพาน
<laughs> ใช่โอ้นะ มันก็ นี่ก็เริ่มเหนื่อยกันแล้ว
เริ่มแผ่วเริ่มแผ่วเนี่ยสองคนนี้ โอเคสวัสดีครับพี่น็อต
เออ โอเคนะ โอ้แม่สวัสดีครับ <laughs> นะ
จะมายืนขวางโปสเตอร์นี้หรือเปล่าเนี่ย
เขาจะให้รูปพี่บริให้
เออว่ะเฮ้ยโอเคงั้นจบแค่นี้กันนะ โลโก้รายการนี้เป็นไงเนี่ย
บรู้อะคิดบอก
โลโก้
เลียนแบบเขาอย่างเดียว
เดี๋ยวไม่เอา ชื่อรายการ
ยังนึกไม่ออกเลย
ไอ แลนด์ <laughs> พาทัวร์อย่างงี้ไอแลนด์พาทัวร์
อะไร
ไอแลนด์เนี่ย
ไอแลนด์
ไอแลนด์พาทัวร์
พาทัวร์
<laughs> เอาโอเคนะเอาลอง
สามสี่
ปะการังปลูกป่า
ดำน้ำดูปะการังปลูกป่าดำนาปลูกปะการัง อะไรวะ
ทำ
อายเขาแย่แค่นี้ดีกว่า
โอเคทำท่าดิทำท่าทำโลโก้ก่อน
ไอ
ไอ
แลนด์พาทัวร์
แลนด์พาทัวร์โอเค